สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ก็จะมาเฉลยใบงานที่ 1.1 นะคะเรื่องการหาพื้นที่ ผิวของปริซึมนะคะซึ่งตอนที่แม่ได้สั่งงานเนี่ยแม่ได้บอกแล้วว่าให้นักเรียนเนี่ยหาพื้นที่ผิวนะคะทั้งพื้นที่ผิวข้างและพื้นที่ผิวทั้งหมดเลย เนาะทีนี้เรามาทวนสูตรกันก่อนค่ะสำหรับพื้นที่ผิว ข้างนะคะก็จะเท่ากับ ความยาวของเส้นรอบฐาน นะคะคูณกับสูง สูงคือสูงของปริซึม แล้วก็พื้นที่ผิว ทั้งหมด ก็เท่ากับนะคะพื้นที่ผิวข้าง บวกกับ ข้างๆนะคะบวกกับ2คูณความยาว2คูณพื้นที่ฐานค่ะ ทำไมถึงเป็น2คูณพื้นที่ฐานเพราะเรามีฐาน2ข้างนะคะข้างบนกับข้างล่างนั่นเองอย่างข้อ1เนี่ยข้อ1ได้ทำให้ดูแล้วนะคะเป็นตัวอย่าง เนาะทีนี้ต่อไปเรามาเฉลยก็คือเริ่มตั้งแต่ข้อ2กันเลย นะคะ ตรงนี้นะคะข้อ2เนี่ยเราก็จะเห็นว่าหาอันแรกก่อนพื้นที่ ผิวข้าง นะคะพื้นที่ผิวข้างเท่ากับ เราก็มาดูอันไหนคือฐานนี่ค่ะฐาน แปลงเงาไว้เลย นี่นะคะฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าความยาวรอบฐานก็คือ10บวก3บวก10บวก3คูณกับความสูงคือ12ดังนั้นก็เท่ากับ26คูณ12นักเรียนก็คูณมานะคะ เราก็จะได้ว่า312หน่วยเป็นตารางนิ้ว นะคะ แล้วก็อันนี้พื้นที่ผิวทั้งหมด ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐานคือ312บวก พื้นที่ผิวข้างนะคะคือ312บวกกับพื้นที่ฐานพื้นที่ฐานก็คือ อันนี้เป็นกว้างคูณยาว เราก็จะได้312บวกกับ2คูณกว้าง10ยาว3ก็เท่ากับ 312 บวกกับ 30 คูณ 2 เป็น 60 ตอบ 362 ตารางนิ้ว นะคะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 หาฐานก่อนค่ะ ฐานอยู่ตรงนี้ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม อันดับแรกนะคะ พื้นที่ผิวข้าง เท่ากับ 6 ตรงนี้สูง 8 อันนี้ก็ 8 ค่ะ 6 บวก 8 บวก 10 สามเหลี่ยมมี 3 ด้าน คูณกับความสูงคือ 20 เพราะฉะนั้นได้เป็น 18 เป็น 24 คูณ 20 ก็จะได้2ได้ 480 ตารางนิ้ว นะคะ แล้วก็พื้นที่ผิวทั้งหมด ก็จะเท่ากับ 480 คือพื้นที่ผิวข้างบวกกับ 2 คูณ อันนี้ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็เศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูงนะคะ ก็จะได้ 480 บวกกับ 2 คูณเศษ1ส่วน2คูณฐานคือ 6 สูงคือ 8 ดังนั้นอันนี้เราก็สามารถตัดได้ อันนี้คูณกันตัดได้เลยนะคะ ได้เป็น 480 บวกกับ 6 8 48 ก็จะเท่ากับ 528 ตารางนิ้ว โอเคนะคะ ค่ะโอเคมาต่อกันเลยนะคะ อันนี้ข้อนี้เนี่ยเราก็ดูว่าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมดังนั้น เราก็ระบายฐานไว้ก่อนเลยนะลูกระบายสีฐานไว้ก่อนเลย และทีนี้เราก็มาดูค่ะ อันแรกที่หาก็คือพื้นที่ผิว ข้าง ก็จะเท่ากับความยาวรอบฐานนะคะ อันนี้ให้เพิ่มเนาะว่าตรงนี้เท่ากับตรงนี้ก็คือ 6.5 โอเคนะคะ อันนี้ 6.5 เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ 6.5 บวก 6.5 แล้วก็บวก 8 คูณกับความสูงก็คือตัวนี้คือ 16 ดังนั้น 12 13 13 บวก 8 ได้เป็น 21 คูณกับ 16 ค่ะ อันนี้ก็คือพื้นที่ผิวข้าง ก็คูณไป 21 คูณ 16 เท่ากับ 336 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรดูหน่วยดีๆนะคะ แล้วก็อันนี้พื้นที่ผิวทั้งหมด เท่ากับพื้นที่ผิวข้างคือ 336 นะคะ บวกกับ 2 คูณพื้นที่ฐาน อันนี้ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ได้เศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง ก็จะได้ 336 บวกกับ 2 คูณเศษ1ส่วน2ฐานก็คือ 8 สูงก็คือ 5 ตัดค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้336บวกกับ40ตอบ376ตารางเซนติเมตรได้แล้ว อันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาใจดีมากเลย เพราะว่าพื้นที่ฐานเนี่ยให้มาแล้วเท่ากับ60ตารางนิ้ว ฐานตรงนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ เป็นปริซึมฐานห้าเหลี่ยม เนาะเราก็เลยจะได้ว่า พื้นที่ผิวข้าง เท่ากับ ก็3บวก3บวก3บวกกัน5ครั้งนะคะ3 5 15เนาะ คูณกับความสูงคือ12เราก็จะได้ว่า15คูณ12เท่ากับ180หน่วยเป็นตารางนิ้วนะคะ ต่อไปพื้นที่ผิวทั้งหมด เท่ากับ ความยาวพื้นที่ผิวข้างพื้นที่ผิวข้างก็คือ180บวกกับ2พื้นที่ฐานเขาให้มาแล้วว่า60ก็ได้180บวก120ตอบ300นะคะ ตารางนิ้ว เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อไปเรามาดู กันต่อที่ใบงานที่ 1.2 เนาะ ใบงานที่ 1.2 นะคะ เรื่องฉันจุเท่าไหร่ อันนี้เป็นการหาปริมาตร ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สูตรการหาปริมาตรคือพื้นที่ฐานคูณสูง นักเรียนก็ต้องดูว่ารูปที่แม่ให้เนี่ยเป็นปริซึมฐานอะไร นะคะ ข้อ 1 ค่ะทำไปแล้ว ต่อไปมาดูที่ข้อ 2 ข้อ 2 ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยม หนูจะเอาฐานเป็นตัวนี้ หรือฐานเป็นข้างบนข้างล่างก็ได้นะคะ อันนี้เท่ากันนะคะ เท่ากัน ตรงเนี้ย อันแรกเป็นพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐาน เท่ากับกว้างคูณยาว ก็เท่ากับ 12 คูณ 2 ได้ 24 ต่อไปอันนี้สูงเท่าไรสูงของปริซึมอยู่นี่นะคะ 15 ดังนั้นปริมาตรก็เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงเนาะ คูณสูงก็ได้ 24 คูณ 15 นะคะ 24 คูณ 15 เท่ากับ 360 หน่วยเป็น อันนี้หน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ฐานเป็น สี่เหลี่ยมคางหมู ดังนั้นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ พื้นที่ฐานคือเศษ1ส่วน2คูณ ผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณสูง ดังนั้นได้เศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคือ7บวก13ค่ะ แล้วก็คูณสูงก็คือสูง อันนี้เป็นสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะได้9เพราะฉะนั้นอันนี้ได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณกับ17บวก3นะคะได้20แล้วก็คูณ9ตัดกันได้ค่ะ อันนี้ได้10แสดงว่าตัวนี้ได้90นะคะ ขอเขียนเลยมานิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันต่อไปนะคะ เรามาหาส่วนสูง ส่วนสูงก็คือตรงนี้ค่ะ สูงของปริซึมคือ 24 ดังนั้นปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงคือ 90 คูณ 24 เลยค่ะ อันนี้ใส่0เนาะ 9 4 36 9 2 18 10 21 แสดงว่าได้ 2,160 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสุดท้ายข้อ 4 อันนี้เป็นปริซึมที่เป็นฐาน หกเหลี่ยม เขาให้มาแล้วเนาะ แล้วก็ให้พื้นที่ฐานมาแล้วด้วยค่ะ ใจดีมากเลย ดังนั้นเราก็ใส่เลยค่ะ อันแรกพื้นที่ฐานได้ 90 สูงคือตรงนี้นะคะ 15 ดังนั้นปริมาตร เท่ากับ 90 คูณ 15 ค่ะ 9 5 45 9 1 เป็น 9 ได้1,350 หน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ยังงงๆ บางทียังหาฐานไม่เจอหรือว่าติดขัดตรงไหนสามารถดูได้ในคลิปเฉลยอันนี้ของแม่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากที่เข้ามาดูคลิปเฉลยสวัสดีค่ะ